ทุกคนรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถไดร์ผมบนรถได้ด้วยนะ ตอนเช้าทำผมมาอย่างดีเจอฝนไปหัวฟูเลยดีนะที่วันนี้พกหวีไดร์ไฟฟ้าแบบไร้สายมาด้วย ตัวนี้เขาจะสามารถปรับความร้อนได้ตามลักษณะเส้นผมเลย อย่างของเมย์เส้นใหญ่ใช่ไหมก็จะปรับไปที่ 200 องศาเลย วิธีใช้ก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ผมชี้ฟูตรงไหนก็หวีไปเลย จะทำให้ผมตรงเรียงเส้น แล้วตัวนี้เป็นรุ่นใหม่อัปเกรด 30 ล้านไอออนพลาสมาที่จะช่วยปกป้องเส้นผมไม่ทำให้ผมแห้งเสีย แล้วน้ำหนักเบานะทุกคนไม่เมื่อยแขนใครที่แบบผมหนาผมยาวไม่ต้องกังวลเลย สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 30 นาที ผมสั้นเหมือนเมย์เนี่ยใช้ได้ 2-3 ครั้งเลย
แล้วมันทำง่ายอ่ะใครที่ทำผมไม่เก่งทำผมไม่เป็นอะไรเงี้ยง่ายมากเลยทุกคนแค่แบบหวีหวีไปเนี่ยมันก็จะจัดทรงให้ผมเราตรงแล้วก็แบบสลวยเป็นเงาดูผมเด้งเป็นเงางาม แล้วก็แบบดูแบบมี volume
เป็นของแบรนด์ Yoole นะทุกคน แบรนด์เนี้ยนอกจากจะมีไดร์เป่าผมแล้วล่าสุดเขาทำหวีไดร์พกพาออกมาด้วย แพ็คกล่องมาอย่างดี มีกระเป๋าหนังสำหรับพกพา แล้วก็มีกิ๊บมาให้ 2 ตัวสายชาร์จ 2 เส้น สินค้ามีมอกมีรับประกันค่ะ พกพาไปง่ายๆได้ทุกที่เลย
ทำผมง่ายๆได้ทุกเวลาเขามีหลายสีให้เลือกนะทุกคน แล้วตอนนี้เขาจัดโปร flash sale อยู่ด้วยราคาดีมากๆเลย ใครอยากได้ต้องรีบจัดนะ ราคานี้คุ้มมากๆค่ะ